ว่าเนื้อเสโทว่าเนื้อเสโทว่าใครแต่พอได้หกเดือนก่อนเพื่อนออกมา ท้องแม่นั้นใสจะนักพนมมือขึ้นหน่อยจ้ะเวลาถ่ายรูปจะได้สวยๆเนาะ ท้องแม่นั้นใส รู้สึกว่าโต พอได้เจ็ดเดือนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเดือน หนึ่งเดือนเดือน นะพอได้ เจ็ดเดือนแล้วก็ทวาดสิงสา ก็นับกันว่า น่าจะกกโท เป็นเด็กอ่อนอ่อนลงนอนในโอ่งอยู่ที่คำพอของพระมารดา นั่งทับกองทานหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดิน เดินเดิน นั่งทับกองทานบนอาหารเก่าละของพระแม่เจ้านาเวทนา อาหารไม่ทูลไว้บนเกศาคิดดู เถิดนา ใช้ปัญญาเอาเปรียบก็ เสมือนก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง ที่เอามานึ่ง ในท้องของเราอีกครั้งไฟทานแล้วก็มาผาดแผดเผา ทารกนั้นเล่า ก็เร่งร้อน โรน นี่แหละหน้าตา เมื่อยามอยู่ในครรภ์ของแม่ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนพอได้สี่ถึงห้าเดือน ก็เกิดเป็นร่างกาย เต็มสังขาราเกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมีมือมีเท้า นอนคุดคู้เอาหลังพิงท้องประคองอุ้มครรภ์อยู่ในกายา หลังพิงครันของแม่มือจับใส่รกอยู่ในคันคา ยิ่งสร้างความทุกข์ทรมานเมื่อท้องแม่เริ่มใหญ่ บัดนี้จะเข้าเก้าเดือนแม่ก็ยิ่งกระวนกระวายยามเมื่อลูกถีบลูกดิ้น ความทุกข์ของแม่เจ็บเป็นอาจินทั้งเช้าเย็น พอได้แปดเดือนปวดเตือนใจตนผู้หญิง ทุกคนไม่ค่อยมันคงลังเล อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเกินหนึ่งเกินเกินหนึ่งใจหวั่นพะวงกลัวจะปลิดปลงกันนอชีวิตวางไว้ พอได้เก้าเดือนก็ปวดเตือนนะบ่อยๆปวดทวงท้องน้อยแทบทนเราไม่ไหว ทั้งปวด